ให้ดูนะคะว่าต้นเขาสูงประมาณไหน ก็ไม่สูงมากเกินไปแล้วก็ไม่ไม่เตี้ยเกินไปเหมาะที่จะใส่รถยนต์ไปได้นะคะ รถเก๋งคันเล็กอย่างเงี้ยใส่ไปได้เลยค่ะ ต้นก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองยืนนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ ที่เสริมรากนะคะ พอต้นใหญ่ๆรากเขาก็จะพยุงลำต้นไว้แบบนี้ค่ะ ต้นก็จะตรงสวยนะคะ พยุงลำต้นไว้ ต้นก็ไม่โดนพายุ เวลาที่มีลมพายุมาแรงๆเนี่ยต้นก็จะไม่เอ็นเอียงไปค่ะ ลูกค้านะคะที่สนใจต้นเสริมรากก็มาซื้อได้ค่ะ นี่ก็เป็นต้นมะยงชิดนะคะ ที่เราจำหน่ายที่หน้าสวนค่ะ เป็นต้นเสริมราก ลูกค้าที่ต้องการต้นเสริมรากก็สามารถมาซื้อได้ที่สวนนะคะ ก็จะมีรากเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ย หนึ่งสองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นต่อตรงกลางอย่างเงี้ยนะคะ ต้นนี้ก็เสริมรากเหมือนกันนะคะ อาจจะมีทั้งหนึ่งราก สองราก สามรากอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเสริมเพิ่มไปให้ลูกค้าค่ะ นี่โดยให้ดูต้นนี้มันเอ็น ต้นนี้มันเอ็น มันเอ็นเพราะว่า <laughs> ไม่ได้เสริมรากด้วย แล้วเราก็ไม่ได้ตอกไม้ค้ำยันไว้ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ พอต้นเริ่มเอ็นเนี่ย ให้เอาไม้มาตอกไว้นะคะ ค้ำยันลำต้น อันนี้มันพลาดไปแล้ว มันเอ็นไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ ให้หาไม้ค้ำยันต้นไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของที่สวนค่ะ เนี่ย อย่างต้นนี้ก็เอ็นค่ะ ความเอ็นของเขานะคะ เวลาผ่านไปมันก็จะเอ็นได้ อันนี้ต้นที่สวนมันจะไม่สวยแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันตัดกิ่งขายไปตั้งแต่เขายังต้นเล็กๆอยู่เลย เขาก็เลยเอ็นแบบนี้นะคะ เนี่ย สังเกตหลายต้นเลยที่ไม่ได้เสริมก็ ถ้าเราไม่ค้ำยันไม้ไว้มันจะเอ็นค่ะ นะคะ ก็เสริมรากอยู่ในกระถางค่ะ สวยงามมีทั้งต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็กเลยนะคะ เป็นพันธุ์ทูนเกล้าแท้ของนครนายกค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจปลูกมะยงชิดนะคะ สามารถมาซื้อที่สวนเราได้ค่ะ อย่างต้นที่ไม่เสริมรากนะคะ ก็จะราคาเบาๆหน่อยนะคะ แต่ว่าต้นที่ ที่เสริมรากแล้วเนี่ย ก็จะใช้เวลาทำค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเพาะต้นตอนะคะ แล้วก็เสริมรากให้กับต้นมะยงชิดเข้าไปนะคะ เวลาที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ย ต้นก็จะได้แบบว่าหากินเก่งนะคะ แล้วก็หาอาหารเก่งมีความสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ช่วยพยุงลำต้นไว้ เวลาที่มีลมพายุพัดมาอย่างเงี้ย ต้นก็จะไม่ล้มไปค่ะ แล้วลูกค้าที่ส่วนใหญ่นะคะ เคยปลูกไปแล้ว แล้วไม่ได้ซื้อต้นเสริมรากไป แนะนำว่าให้ใช้ไม้ค้ำยันแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวอย่างของที่สวนที่เราให้ดูอะค่ะ ไม่งั้นต้นมันจะเอ็นไปได้ ปลูกไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ แล้วมันจะเอ็นไปได้เอง ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าต้นของเราอะทาบกิ่งไปหมดหรือเปล่า แล้วใบมันน้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากิ่งมันหายไปหมดเลย ทำให้แบบการเอ็นหาแสงอะมันอาจจะเป็นได้นะคะ ลูกค้าลองดูต้นที่สวน ถ้ามันไม่ตั้งตรงอย่างเงี้ย พยายามหาไม้อะมาค้ำเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเขายังเล็กๆ แต่ถ้าต้นสวยอยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะ เป็นพุ่มสวยอยู่แล้ว ปลูก ปลูกที่โล่งๆอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ผลผลิตกันนะคะ ในปีนี้ ในสิ้นปีนี้นะคะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ ถ้าสนใจกิ่งพันธุ์มะยงชิดไปปลูกเพิ่มนะคะ ที่ดินว่างเปล่ามาซื้อ ต้นมะยงชิดของเราได้ค่ะ ต้นมะยงชิดของเราปลูกแค่ ยี่สิบสี่ ต้นต่อไร่ก็ไม่เสียภาษีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ